คุณูปการนะครับแก่นะครับ ประสบนิกรชาวไทยมุสลิมไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดๆก็ตาม นะครับ ซึ่งในกิจกรรมในวันนี้นั้นนะครับเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภรณ์ นะครับ กรมหลวงราชสิริพัฒน์นะครับ เนื่องในโอกาสนะครับวันคล้ายวันประสูตินะครับวันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เจ็ด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ณ มัสยิดฮิดายะตุลมุตตากิน ตำบลท่าแรงออก อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีครับ และในโอกาสนี้ก็จะได้เวลาในการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว ลำดับนี้กระผมขออนุญาตเรียนเชิญ นางกัญญพัฒน์นางาม วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรี ได้กล่าวรายงานการจัดกิจกรรม พิธีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เรียนท่านร้อยตำรวจโทภพชนก ชลานุเคราะห์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ดิฉันนางกัญญพัฒน์นางาม วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรี ในนามผู้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ จะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการบำเพ็ญคุณความดี ถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ที่ทรงสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรี ร่วมกับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเพชรบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลท่าแร้งออก หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ขอเรียนเชิญท่านภพชนกชลานุเคราะห์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ได้ถวายดอกไม้ธูปเทียนแพ กล่าวราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคลและลงนามถวายพระพรตามลำดับขอกราบเรียนเชิญ
ถวายความเคารพพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทั้งหมดต้องอึบถวายความเคารพทั้งหมดตรงอึบ
ขอพระราชทาน กราบทูลทราบฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ในนามของประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ที่มาประชุมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ขอประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิร ราชธิดา เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนมีจิตโสมนัสและสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ฝ่าพระบาททรงมีพระวิริยะอุตสาหะ และพระปณิธานอันแน่วแน่ ในการบำเพ็ญพระกรณียกิจ ด้วยพระหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ล้วนเป็นที่ประจักษ์ อยู่ในดวงใจของประสบนิกรชาวไทยตลอดมา เนื่องในวาระ อันเป็นสุภมงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถวายพระกุศล และขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระบารมีแห่งสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช ทุกพระองค์ และอำนาจผลบุญแห่งปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่ได้กระทำไว้ โปรดอภิบาลฝ่าพระบาทขอทรง มีพระพลานามัยสมบูรณ์ ปราศจากโรคาพาธ และอุปัทวันตรายทั้งปวง ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญเป็นนิจ ขอทุกสิ่งจงสำฤทธิ์ดังพระราชหฤทัยปรารถนา เป็นมิ่งขวัญ ของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตราบจิรัติติการเทิน ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
สักครู่หนึ่งนะครับ
ครับทุกท่านในห้องนี้กรุณายืนตรงสักครู่ครับ ถวายความเคารพทั้งหมดตรง และในโอกาสนี้จะได้ขอเรียนเชิญท่านร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้ลงนามถวายพระพรเป็นลำดับแรกครับขอเรียนเชิญครับ ถวายความเคารพสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาทั้งหมดต้อง อึบ ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณท่านประธานครับเชิญนั่งครับ
ทุกท่านลุกลุกขึ้นยืนขึ้น الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يمنا وتبركا أن تعطينا خير الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك أن تحفظ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา มินกุลลิดาอินวะซุอินวะมักรุอิน اللهم ألبس مالكنا وإياها لباس الصحة والعافية والقوة عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تقويهم وتعافيهم وتديمهم في الصحة والعافية وأن تطيل في عمرهم ذكرا لنا وعزيزا علينا برحمتك. สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา กรมหลวงกรมนเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ทรงหายจากอาการประชวร และทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอพระเมตตาแห่งพระองค์ทรงโปรดประทานพระชนมายุยิ่งยืนนานแด่พระองค์ท่าน พระองค์ทรงเป็นมิ่งขวัญของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดไป ด้วยพระเมตตาแห่งอัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงประทานความเมตตาด้วยเถิดปวงข้าพระพุทธเจ้าชาวไทยมุสลิมจังหวัดเพชรบุรีขอถวายความจงรักจงรักภักดีและขอสดุดีในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์ขอพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ศ็อลลัลลอฮุอะลา มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลา มุฮัมมัดยาร็อบบีศ็อลลิอะลัยฮิวะซัลลิม